อันนี้ของลุงเดชลุงเดช
เด็ก
ใช่ลุงเดช อันนี้
พ่อสง่า
ของโยมพ่อหลวงตาเนี่ยโยมพ่อหลวงตา
หลวงพ่อหลวงตา
นี่โยมพี่หลวงตานี่ ใน วิเชียน
นายเชียนพัน
วิเชียน
วิเชียร
นี่โยมสมใจ โอ้แก้ว คนละคนเราเกิดมาต้องทิ้งโลกนี้นี่โยม
โยมชวดผม
ทวดโยมทวด
ชวดเนร
โยมทวดของเนร นี่ คุณแม่ล้อม กอมสาขา โยมทวดเนรนะ
สกุลเดียว
94 ตอนเสียชีวิตต้อง94นะเห็นไหม
ใช่
อายุยืนมีบุญ
อายุยืนบางครั้งก็อาจจะเป็นบาปก็ได้นะ
ออกได้สองทางนะคนที่ทำบุญมาก็อายุยืน
โพทอง
โพทอง
มันเป็น
เนี่ย คือคนที่มี ญาติเอาเจดีย์มาไว้ที่เนี่ย คือ เขาได้ทำบุญ ให้คนตายเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการหนึ่งที่ให้คนตายเนี่ยได้ทำบุญ เป็นครั้งสุดท้ายด้วยตัวเขาเองด้วยการ พิทักษ์เรียกว่าพิทักษ์ พระพุทธศาสนาไว้ ก็ดู ปูนน่ะที่เขาใช้ทำเจดีย์เนี่ยนะ มันเป็นปูนชนิดที่แข็งมาก อยู่ได้เป็นพันปี
จบ
ใช่ ในวันหน้านะ แผ่นดินมันจะต้องถูกทับถมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมิดนี่แหละ อีกหลายพันปีข้างหน้าศาสนาก็จะมืดไปก็ พอ พระอริยศรีเมตไตรเขามาตรัสรู้ใหม่ มีการขุดค้นพบ มีการขุดค้นพบ โบราณสถานที่ไหนอันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ในวันหน้าที่เขาค้นพบก็ว่าตรงนี้นะเคยเป็นวัดเก่า เคยเป็นศาสนาพุทธเคยรุ่งเรืองมาก่อนอะไรเงี้ยนี่คือ วิธีการทำให้คนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาได้ทำบุญเป็นครั้งสุดท้าย โดยการพิทักษ์พระพุทธศาสนาไว้ไม่ค่อยมีคนรู้หรอกอันเนี้ยมันต้องศึกษาเข้าไปจริงๆแต่จริงๆแล้วอันนี้เราเรียกเจดีย์ไม่ได้นะ
เรียกว่าโกโก
เขาต้องเรียกว่าโกฏหรือว่าเรียก อีกอย่างหนึ่งว่า
ที่เก็บกระดูก
อะไรสถาน สุขดินแดนสุขาวดีก็ได้ นะ เพราะจริงๆแล้วเจดีย์เนี่ย เขาคำว่าเจดีย์เขาอนุญาตให้ใช้แค่4บุคคลเท่านั้นคือ1พระพุทธเจ้า ที่จะมีเจดีย์ได้นะ2พระปัจเจกพุทธเจ้า3พระมหากษัตริย์4พระอรหันต์ จะได้แค่4บุคคลเท่านั้น อันนี้เราต้องเรียก เป็นโกฏเป็นอะไรไปอย่างนี้ รูปร่างคล้ายโกฏสมัยก่อนไม่มีละฝังเอาทั้งนั้น
ฟังมันอันเด็กอันนั้น
แต่มัน ใช่ฝังแล้วมั้ง
น่าจะนานแล้ว
เด็ก
อันนี้ไม่มีป้ายแล้ว
เด็ก อันนู้นเด็ก
แต่ว่า
นู้นเด็กเล็กเด็กเล็ก
มันเด็กแต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันมีสวยอยู่อย่างหนึ่ง
เด็กก็ เสียชีวิต
พระพุทธเจ้า
มีพระพุทธรูป สวยงาม แล้วแต่ศิลปะฝีมือช่างเขาเนี่ยดูอย่างอันนี้เห็นไหม ถ้าสมมุติว่านานนานไปอย่างอันนี้จะพังก่อน
อืมคุณตาครับ
ปูนเค็มความเค็ม
ผมไปพระธาตุพุทธอยุธยา เขาเป็นแบบเนี้ยเขาเก่ามากเลย
เก่า แต่จริงๆอันนี้มันยังไม่น่าจะเก่าขนาดนี้อายุอานามแล้วมัน
อันนี้มันโกดอนุมันจีเจดีย์สามองค์
ไม่กี่ปีเท่าไหร่ แต่ว่าการใช้ปูนมันจืดไป ไปออกไปทางนี้
อันนี้มันแตกแล้วอ่ะ
อ๋อไหนจะดูอันนั้นมันเลย
ปูนแตกด้วย
ใช่